ในยุคปัจจุบันเรารู้ว่าอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันมีผลกับร่างกายมากมายแน่นอนเลย เราต้องหาอาหารการกินที่ดีและหนึ่งในนั้นก็คือผัก แล้วมีผักอะไรบ้างวันนี้พี่ปลามาฝากเรามาฟังกันเลยอ้าวแล้วเราจะได้ลุยลุยมีสุขภาพที่ดีกันมาฟังกันเลย แน่นอนเลยพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าโอ้โหตอนนี้สุขภาพของคนเราเรื่องที่สำคัญมากๆคืออาหารการกิน วันนี้พี่ปลานำในเรื่อง9ผักที่มีผลต่อสุขภาพเรียกว่าหาง่ายใกล้ตัวกินได้ดีผักต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้าง 1. คะน้า สุดยอดผักสีเขียวกรอบๆที่ทำเมนูเรียกว่าผัดน้ำมันหอยอร่อยมากเลยแถมยังมีแคลเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากๆเรียกว่ากินเป็นประจำจะช่วยป้องกันโรคมะเร็งและโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดี 2. ผักกาดขาวโอ้โหผักกาดขาวดีอย่างไรกินง่ายแน่นอนอร่อยแล้วมีอะไรอีกผักกาดขาว เรียกว่าเป็นผักที่กินง่ายแถมยังกรอบอร่อยสุดๆมีสรรพคุณช่วยเรื่องระบบการย่อยอาหาร ช่วยขับปัสสาวะแก้ไอและยังมีโฟเลตสูงซึ่งเหมาะกับคุณแม่ตั้งครรภ์เป็นอย่างมากยอดเยี่ยมจริงๆ 3. ต้นหอมอ้าวต้นหอมเป็นผักที่มีน้ำมันหอมระเหยอยู่ภายใน กินเข้าไปแล้วจะช่วยบรรเทาหวัดได้นอกจากนี้ยังมีสารฟลาโวนอยด์ที่มีคุณสมบัติช่วยในการต่อต้านมะเร็งด้วย 4. หอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่มีคุณสมบัติช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและลดอาการที่เกิดขึ้นกับโรคหัวใจได้นอกจากนี้ยังพบว่ามีสารต้านอนุมูลอิสระสูงและก็ อยากจะแนะนำหมดเลยว่าให้มากิน กับพวกสลัดผักหรือนำมาปรุงให้สุกก็จะดีมากเลยข้อที่5ตำลึง5ตำลึงตำลึงตำลึงมีดีอย่างไรมาฟังกันเลยตำลึงผักที่ครบถ้วนไปด้วยวิตามิน A และคุณค่าทางอาหารสูง มีผลดีต่อการบำรุงและถนอมสายตาทั้งยังมีเส้นใยที่จะช่วยจับไนเตรตจึงช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งกระเพาะอาหารได้สุดยอดจริงๆข้อที่6มะระ ผักรสขมที่มีสรรพคุณทางยาและบำรุงสุขภาพได้สูง อุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสสามารถกินเป็นยาระบายอ่อนๆได้เป็นอย่างดีอีกทั้งนำมาคั้นน้ำดื่มโอ้โหบอกได้เลยว่าลดระดับน้ำตาลในเลือดและดีต่อผู้ป่วยเบาหวานเป็นอย่างยิ่งแน่นอนข้อที่7ใบบัวบกใบบัวบกอ้าวใบบัวบกดีอย่างไรหลายคนคงเคยทานใบบัวบกแล้วบอกสุดยอดมากๆและที่แน่นอนมากๆใบบัวบกมันมีประโยชน์ทานง่าย หลายคนชอบทานน้ำใบบัวบกแล้วจะบอกว่ามันดีจริงๆพี่ปราอยากจะบอกเลยว่าน้ำใบบัวบกมีประโยชน์และถ้าหลายคนทานเป็นก็จะไม่ได้บอกเหม็นเขียวแล้วมันทำไม่ยากเลยคราวนี้เรามาดูประโยชน์ของใบบัวบกกันแน่นอนเลยใบบัวบกมีวิตามินบีสูง ช่วยทั้งบำรุงสมองอ้าวแล้วเป็นไงเสริมความจำบำรุงผิวพรรณช่วยลดอาการอักเสบแก้ฟกช้ำภายในและช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าใบบัวบกเนี่ยมันสุดยอดขนาดนี้ แต่ที่มันสุดยอดไปอีกก็คือพี่ปลาอยากจะบอกว่า ถ้าใครชอบทานน้ำใบบัวบกทำง่ายมากเลย เอาใบบัวบกสดๆมาล้างให้สะอาด หั่นหรือสับยังไงก็ได้ให้เล็กๆเข้าเครื่องปั่น แล้วก็เครื่องปั่นน้ำผลไม้แล้วก็ใช้น้ำต้มสุกใส่ลงไป แน่นอนออกมาแล้วก็คั้นน้ำคั้นกรองเอาแต่น้ำที่เป็นน้ำใบบัวบก แล้วก็เติมน้ำตาลเล็กน้อยอย่าให้หวานเกินไป เพราะถ้าหวานเกินไปย่อมไม่เกิดผลดีกับร่างกายใบบัวบกดีมากเลย และถ้าเราทานใบบัวบกเราจะแบบสุดยอดสุดยอดจริงๆเรามาฟังกันต่อในเรื่องอื่นเลย แน่นอนเลย นอกจากใบบัวบกแล้ว ข้อที่ถัดมาคือข้อที่ 8 ข้อที่ 8 คือผักชี เอาผักชีเนี่ยเหรอ ใช่เลย ผักชีแม้จะมีกลิ่นฉุน แต่ว่าคุณประโยชน์มากมาย เพราะมีวิตามิน A แล้วก็วิตามินซีสูง มีทั้งน้ำมันหอมระเหยซึ่งช่วยแก้หวัด นอกจากนี้แล้วผักชียังช่วยบำรุงธาตุขับลมและก็ดีต่อระบบย่อยอาหาร สารอาหารในผักชีได้แก่อะไร วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน C ธาตุเหล็ก เบต้าแคโรทีน แคลเซียม แล้วก็อื่นๆ นอกจากนี้ประโยชน์ดีๆของผักชีมีอะไรบ้าง 1. ประโยชน์ผักชีต้องมีดีแน่นอน เรามาฟังรายละเอียดกันเลยว่ามีอะไร 1. ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ก็เหมาะกับผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ป่วยที่กำลังลดน้ำหนัก 2. ป้องกันโรคหวัด 3. แก้อาการกระหายน้ำ 4. ต่อต้านเชื้อโรคต่างๆในลำไส้ 5. ช่วยขับลมในกระเพาะอาหาร 6. มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็ง 7. เป็นยาระบายอ่อนๆ ช่วยขับถ่ายคล่องมากยิ่งขึ้น 8. แก้อาการวิงเวียน 9. บำรุงสายตา 10. ช่วยกระตุ้นการทำงานของเลือดและกล้ามเนื้อ โอ้โห พี่ปลาอยากจะบอกเลย แม้ผักชีจะมีกลิ่นเฉพาะตัวที่ค่อนข้างฉุน แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่ากลิ่นผักชีที่ว่าจะถูกขับออกมาทางปัสสาวะ และแน่นอนหากไม่ทานในปริมาณที่มากเกินไป จะไม่ทำให้ตัวเหม็นอย่างที่หลายคนจะเคยได้ยินกันแน่นอน แต่ถึงกระนั้น การจะหันมาทานผักชีกันอย่างจริงจังเป็นกำๆก็ไม่ควรทานมากเกินไป เพราะอย่างที่พี่ปลาบอกเสมอว่าเหรียญมีสองด้าน การที่เราทานอะไรมากเกินไปย่อมไม่เกิดผลดี ถึงตอนนี้พี่ปลาแนะนำผักต่างๆ แล้วเราไปเลือกทานให้เหมาะสม แล้วผักมีประโยชน์แน่นอน มาดูแลสุขภาพกัน อย่าลืม แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา เรามาลุยพร้อมกัน แล้วเรามาดูแลสุขภาพกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ